สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจับเบอร์ทองนะครับ มี หนึ่งถึงสิบห้า เบอร์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสามสิบห้านะครับ วันที่ สิบ กันยายนนะครับ ครับผมเห็นกันชัดนะ ครับผม ผม เรามาจับ เราจะมาจับใส่ในกระบอกกันนะครับ ในแก้ว นี่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สามครับผม สี่ครับ เบอร์ห้าครับ เบอร์หกครับผม เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์แปดครับ เบอร์เก้าครับผม เบอร์สิบครับ สิบเอ็ดครับผม สิบสองครับ สิบสามครับผม สิบสี่ครับ สิบห้าครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการจับนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นวิธีการเขย่าแทนคล้ายๆ ซี เอ็ม ซี อะครับ ถ้า ถ้าออกเบอร์ไหนก็เบอร์นั้นนะครับ เป็นผู้ได้รางวัลทองครับผม นะครับ ถ้าออกมาสองเบอร์เราจะหยิบจับซ้ำใหม่นะครับ เรียบร้อยครับผม เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดเป็นผู้ได้ทองนะครับ ของรางวัลเป็นของคุณปางนะครับ ติดต่อ ได้ที่คุณ Facebook เลยนะครับ คุณกิตติศักดิ์ชูเพียรหรือไม่ก็แพนนิตวันมอนะครับ อีกเบอร์จะเป็นแจกสบู่นะครับ ทดลองใช้กันเนาะ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นกลางนะครับ เบอร์ไหนออกเบอร์นั้นได้ครับผม ครับผม เบอร์นี้เป็นเบอร์สามครับผม เบอร์สามเป็นของคุณบูมนะครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลได้ที่แพนิตวันมอหรือกิติศักดิ์ชูเพียรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเวลาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สองทุ่มสามสิบเก้าสี่สิบแล้วครับ วันที่สิบกันยาครับผม ยังไงขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ